มาเฉลย O-NET ของปีหกสี่กันเนาะ
ครับ
เริ่มจากข้อหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไม้บรรทัดมาทำไม อ่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Tara is driving and she sees this sign. What does it mean? Tara กำลังขับรถอยู่ แล้วก็เห็นป้ายเนี่ย ป้ายเนี้ยหมายความว่าไง ก็จะหมายความข้อหนึ่งนะลูกคือ you can park here คุณสามารถจอดตรงนี้ได้เนาะ มันคือ P คือ park นั่นแหละ ที่เหลือ คุณสามารถถ่ายรูปได้ นี่คือไปรษณีย์ นี่คือสนามเด็กเล่น ไม่ใช่เนาะ ข้อสอง look at the label ก็คือดูที่ฉลากหรือดูที่ป้ายเนาะ You will need คุณจะต้องการพวกนี้นะ ก็คือมี water
ครับ
หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งส่วนสี่ของแก้ว แล้วก็มีน้ำมันครึ่ง ครึ่งแก้วเป็นน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็มีไข่สามฟองเนี่ย คราวนี้เขาบอกว่า Anna wants to bake a cake from the cake mix. What does she need? ก็คือต้องการอบเค้กจากส่วนผสมเนี้ย ต้องการอะไรบ้าง หมายถึงต้องใส่อะไรบ้างเนาะ ก็จะตอบเป็นข้อสี่ จะไล่เรียงส่วนผสมตามที่พี่พูดเมื่อกี้เลยเนาะ
ครับ
ข้อที่เหลือส่วนผสมก็จะผิด อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง อันนี้อะไรผิด ข้อสาม look at the picture ดูภาพเนาะ Which of the following is correct? ข้อไหนถูก มันก็คือเป็นภาพคนกำลัง คนฉีดน้ำถนนบางคนกวาดพื้น อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ข้อใดถูกข้อหนึ่ง she is selling on the road อืมขายของไม่ใช่เนาะเลยข้อสอง they're digging the โอ้โห ขุดเลย ขุดถนน อันนี้ไม่ใช่เนาะข้อสาม they are cleaning the road ก็คือทำความสะอาดถนนอยู่ก็ถูกต้องเนาะ แล้วก็อีกข้อ she is driving along the road she ไม่ได้จ้า นี่มีคนเต็มเลย ข้อสี่ Tom accidentally sprayed Bobby's eyes with water. ทอมเผลอสาดน้ำใส่ตาของบ๊อบบี้โดยไม่ได้ตั้งใจ So Bobby cried. บ๊อบบี้ก็เลยแบบส่งเสียงออกมาเออร้องออกมาว่า ก็ต้องบอกว่า stop that คือแบบหยุดนะหยุดนะหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออให้หยุดก่อนให้เพื่อนหยุดก่อนเพื่อนจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หยุดเนาะที่เหลือ shut up เงียบ
เงียบไปเลย
อยู่ก็ให้เงียบ Get this เอานี่ไป เอานี่เอาอะไรล่ะ Come on แบบประมาณว่ามาอีกมาเลยอย่างเงี้ยไม่น่าใช่เนาะอืมสภาพเจ็บตาขนาดนี้ไม่น่าจะบอกว่ามาอีก แล้วก็ข้อห้า eggs and their shells mean new life.
คือไข่ แล้วก็เปลือกของมัน มีความหมายเกี่ยวกับชีวิตใหม่ People paint these eggs beautifully. What day do people celebrate? แล้วผู้คนเนี่ยก็ระบายสีไข่อย่างสวย
อีสเตอร์
เออ ใช่ วันนี้คือวันไหนก็แน่นอน Easter Day เนาะ
วันไข่
ใช่ ข้อหก Steve and his brother are sunbathing at the beach. Steve แล้วก็พี่ชายหรือว่าน้องชายของเขาเนี่ยแหละ อาบแดดอยู่ที่ชายหาด Which season is it most likely to be? คือฤดูกาลไหนเป็นไปได้มากที่สุด เอ่อ ถึงจะบอกว่าจริงๆแล้ว ถ้าอิงจากประเทศไทยมันคือ ตากได้ทุกฤดู แต่ว่าเราฤดูที่เหมาะสมที่จะคนเขาน่าจะไป beach กันอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะเป็น summer เนาะ ตามข้อต่อไปก็คือ summer โอเค winter ไม่มีใครมาเนาะ ให้นึกถึงสภาพบ้านเขา อืม winter ไม่ไม่น่า น่าจะหนาวตาย ส่วนสองอันนี้คือกลางๆอ่ะ มันใบไม้ร่วงใบไม้ผลิก็ มันก็เป็นไปได้ที่ที่จะตากแหละ แต่ว่าพี่ว่า summer เหมาะสมที่สุด ข้อเจ็ด At a restaurant Noah wants จุดๆๆ but Jack his friend tells him that the restaurant serves only Thai and Asian food. ก็คือที่ร้านอาหารเนี่ยโนอาเขาต้องการจุดๆๆ แต่แจ็คอะที่เป็นเพื่อนของเขาเนี่ยบอกว่าร้านอาหารเนี้ยเสิร์ฟเฉพาะอาหารไทยแล้วก็อาหารเอเชีย แสดงว่าง่ายๆเลย
ไอริส
เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาต้องการมันไม่มี เออ ก็เลยจะตอบเป็นข้อสาม ซึ่งดูแบบเป็นสเต็กเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็คงไม่เสิร์ฟอยู่ในอาหารที่เสิร์ฟเฉพาะไทยกับเอเชียเนาะ ที่เหลือเป็นอาหารญี่ปุ่นบ้าง เป็น เนี่ย เป็น papaya salad อย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะอยู่ในร้านอาหารไทยอยู่แล้ว ข้อแปด If อุบลราชธานี has the highest rainfall, which pie chart correctly shows the percentage of rainfall in the province? ถ้าอุบลราชธานีมีปริมาณน้ำฝนมากที่สุด ชาร์ตวงกลมข้อไหนที่โชว์เปอร์เซ็นต์ได้อย่างถูกต้องในจังหวัด
เป็นอันที่มากที่สุด
ใช่ ก็เขาบอกอยู่ว่ามากที่สุด เราก็ต้องเอาอันที่มากที่สุด ซึ่งเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ข้อเก้า read the sentence ให้อ่านประโยคต่อไปนี้ Jane goes out of the house อ่ะ เดี๋ยวไล่ไล่แผนที่เลยละกัน เราก็จะทำการพอเราอ่านเราก็จะไล่ไปทีละแผนที่เนาะ ซึ่งอันที่เราไล่แล้วมันถูกทิศถูกทางมากที่สุดอะคือภาพที่หนึ่ง คือออกจากบ้านเดินไปตรงมุม เลี้ยวขวา ผ่านเอ่อไปรษณีย์นี่ผ่านไปรษณีย์ไป แล้วก็ผ่านซูเปอร์มาร์เก็ต ข้ามถนนไป อืม ก็จะเป็นตรงกับภาพที่หนึ่งที่เหลือมันจะกลับทิศกลับทางกัน เนาะ อ่ะ
ครับ
ข้อสิบถึงสิบสาม อันนี้เป็นบทความของป้องอ่ะแล้วแต่ชื่อ ป้องป๋อง ปองอะไรก็แล้วแต่ได้หมดพี่เอาป้องแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้เป็นเหมือนไดอารี่ของป้องให้อ่านแล้วก็ตอบคำถาม เขาบอกว่า วันที่สิบสามตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยโควิดเนี่ยมันยังระบาดอยู่รอบๆไม่ได้ไปโรงเรียนตอนนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราจะ ทำสวน เอ่อด้วยการปลูกเหมือนกะหล่ำ แล้วก็ไอหัวหอม พวกเราเออไม่ใช่พวกเราฉันเนี่ยเรียนรู้ที่จะวางแผนพื้นที่และวิธีที่จะปลูกผักบน บนบนบนดินเออ ที่ไม่ใช่ปลูกในเอ่อ กระถางเนาะ พวกเราเนี่ยใช้เหมือนกับว่าไอ้ กระบอกไม้ไผ่อะที่มันจะเป็นยาวๆ ตัดตัดครึ่งปั๊บแล้วมันก็บางคนเขาก็จะปลูกพืชโรยพืชในนั้นได้
ครับ
เออเวลาที่โรยน้ำไปมันก็อาจจะถึงกันได้หมดเนาะ อืมเนี่ยเขาบอกว่าใช้กระบอกไม้ไผ่ เพื่อจะทำเป็นกระถางสำหรับ
และอันนี้คือเขาปลูกไม้ไผ่ด้วยไหมอ่ะ
ไม่นะคะ <chuckles>
อ้าว
ใช่ไม่ใช่ เขาใช้กระบอกไม้ไผ่แต่เขาไม่ได้ปลูกไม้ไผ่นะลูก เออ
อ้าว
อ่ะเอาเอาแท่เอ่อกระบอกไม้ไผ่มาทำเป็นกระถางว่างั้นเถอะ พ่อแล้วก็ฉันเนี่ย มีความสุขสนุกสนานในการทำมากเลยพ่อเนี่ยบอกให้ฉันวัด ไอ้กระถาง กระถางเดี๋ยวไม่ใช่ว่าพืชเออชอบติดกับคำอะไรเงี้ย อ่ะวัดกระถางพืชสองอันเนาะก็คือไอ้ไม้ไผ่นี่แหละ ฉันเนี่ยภูมิใจในตัวเองมากเลย แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยพวกเราก็จะมีผักออร์แกนิกกินกันแล้วที่บ้าน ข้อสิบเขาบอก what is the passage about เป็นบทความเกี่ยวกับอะไร ก็พูดถึงแต่ผักอะ รวมๆดีที่สุดก็คือเกี่ยวกับการปลูกผักเนาะ ที่เหลือมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวพูดถึงแค่หัวหอมไม่ใช่เนาะโรงเรียนพูดอยู่ประโยคเดียวเองอะแล้วก็เกี่ยวกับเฉพาะผักเอ้ยผักกะหล่ำไปเลยไม่ใช่เนาะ เราต้องเลือกหัวข้อที่ครอบคลุมครอบคลุมที่สุด สิบเอ็ด which of the following did ป้องดูป้องทำอะไร สิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เขาบอกว่าเขาทำเลยอ่ะก็คือ วัดกระถาง ที่เหลือที่บอกปลูกผักกับพ่อโน่นเนี่ยคือเขาอาจจะทำนะแต่สิ่งที่ชัดเจนว่าเขาทำจริงๆอ่ะคือวัดกระถางแน่ๆก็เลยตอบว่าวัดกระถางนะฮะ แล้วก็อันอันนี้ที่ปลูกไม้ไผ่ใช่ไหมไม่ได้ปลูกเนาะกินผักยังไม่ได้กินเพิ่งปลูก ปลูกดอกไม้ไม่ได้ปลูกดอกไม้เนาะสิบสอง What did ป้อง and his father plant? ก็คือป้องแล้วก็พ่อปลูกอะไร ก็จะตอบนี้เนาะที่เหลือ โอ้ไม่ใช่เลย มีไม้ไผ่มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือเอาดอกไม้ไปจับคู่กับแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะสิบสาม Why is ป้อง proud of himself? ทำไมเขาภูมิใจในตัวเอง เขาพูดถึงการปลูกผักอยู่ก็คือบอกว่าเขาสามารถปลูกผักได้เนาะเขาเลยภูมิใจในตัวเอง ที่เหลือมันเป็นสิ่งเล็กน้อยเนาะอันนี้ภูมิใจที่ปลูกไม้ไผ่ไม่ใช่ อันนี้ตัดดอกไม้ไม่ใช่ อันนี้ขาย organic food ยังไม่ขาย ยังไม่ได้กินเลยสิบสี่ Which sentence does not have correct punctuation? Punctuation คือเครื่องหมาย ประโยคไหนที่มีเครื่องหมายไม่ถูกต้อง ก็คือข้อสอง has นำหน้าแสดงว่าเป็นประโยคคำถาม ต้องมีเครื่องหมายคำถาม ส่วนที่เหลือเป็นเครื่องหมายบอกเล่าอ่าข้อหนึ่งเป็นบอกเล่าใส่จุดถูกแล้ว ข้อสามเป็นคำถามมี question mark ถูกแล้ว ข้อสี่เป็นคำถามมี question mark ถูกแล้วเนาะสิบห้า Which sentence is correct? ประโยคไหนถูกหนึ่งอันนี้คือ uh, people usually have breakfast in the morning. ผู้คนมักจะกินอาหารในตอนเช้า อืม ที่เหลือมันจะเรียงเรียงกันผิดๆหมดเลย สลับคำมั่วๆเนาะข้อสิบหก Which sentence เอ้ยโทษที Which question has a different intonation? ก็คือข้อไหนที่มีรูปแบบต่างจากพวก จะตอบข้อสามเพราะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย R เป็น yes no question ที่เหลือเป็น W H question หมดเลย What, where, when สิบเจ็ด daughter ลูกสาวกับ mother daughter บอก "Here is the cake for you, mom." นี่คือเค้กสำหรับแม่นะ แม่เห็นอย่างนั้นแม่จะทำยังไง ก็จะบอกว่า thank you ขอบคุณเนาะที่เหลือ get well มันเหมือนกับเอามาจาก get well soon ที่แปลว่า ดีขึ้นเร็วๆ ไม่เกี่ยวเนาะ You are right. ลูกถูกต้องแล้ว ถูกต้องคืออะไร แล้วข้อสี่ You are welcome. You are welcome ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ใช่นะ มันจะแปลกๆ อันนั้นคือเราคนทำต้องเป็นคนพูดว่าไม่เป็นไร แม่ต้องพูด thank you แล้วลูกสาวต้องบอกว่าไม่เป็นไรสิบแปด teacher บอกว่า Why are you so late? ทำไมมาสาย นักเรียนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเราต้องขอโทษไปก่อนนอบน้อมเนาะ I'm sorry ก่อนขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับ แล้วก็ค่อยบอกว่า The bus didn't arrive on time รถรถเมล์มันมาสายอะไรอย่างนี้ ที่เหลือจะไม่ใช่ละ not at all ไม่ใช่เลย เหมือนเถียง เหมือนเถียงว่าไม่ได้มาสาย แล้วก็ never mind ไม่เป็นไร เป็นก็ครูถามอยู่ แล้วเราบอกไม่เป็นไร ข้อสี่ here you are นี่ค่ะ เหมือนจะส่งของอะไรให้สักอย่างอะแบบว่าอ่ะส่งอะไรให้ล่ะ มาสายครู งงไปเลย สิบเก้าพอล่าบอก may I speak to Maria ขอพูดสายกับ Maria เนาะโซเฟียก็จะบอก sorry แสดงว่าพูดไม่ได้แล้ว หมายถึงว่า
ไม่อยู่
เออ มันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบทำให้มาเรียพูดสายไม่ได้ ก็จะบอกว่า she is not in คือเขาไม่อยู่ เธอไม่อยู่เนาะก็อันนี้ ฉันคือโซเฟียปลายสายไม่ได้อยากรู้อะแล้วก็ speaking คือกำลังพูดอยู่ อันนี้คือสวมรอยไปเลย <laughs> แล้วก็ it's you Maria คุณไงมาเรีย อันนี้ออกออกทางบ้าไปแล้ว
บ้า
<laughs> ออกทางบ้าไปแล้ว ยี่สิบจูลี่เขาบอกว่า why are you crying คุณร้องไห้ทำไม Dave เลยต้องบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ I failed science คือสอบตกนั่นแหละ ก็เลยจะตอบว่า I'm very sad ผมเสียใจมากเลย เออ ตกวิชาวิทยาศาสตร์ You are not คุณไม่ ไม่อะไร He is not funny เขาไม่ตลก
ไม่อะ
เอ้า ก็ไม่มีใครตลก เพราะว่าเขาถามว่าร้องไห้ทำไม ไม่มีใครตลกทั้งนั้น ข้อสี่ she is going out เธอออกไปข้างนอก เอ้า <laughs> เขาอุตส่าห์เป็นห่วงเนาะ ยี่สิบเอ็ดแซนด้าบอกว่า when are we going to meet จะเจอกันเมื่อไหร่ ซินดี้ก็จะต้องตอบเป็นแบบกำหนดการใช่ไหมว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ ก็ตอบว่า tomorrow morning เช้าพรุ่งนี้ <laughs> Once upon a time กาลครั้งหนึ่ง last night คือเมื่อคืน yesterday คือเมื่อวาน นัดและนัดไปในอดีตไม่ได้นะยี่สิบสองเดซี่บอกว่า I'm going to the beach ฉันกำลังไปชายหาดเนาะ เพื่อนจะบอกว่าอะไรดี เพื่อนอีกคนจะไปชายหาด ข้างหลังบอกว่า you need suntan lotion suntan คือ มันไม่ใช่ sun มันไม่ใช่ sunscreen อะมันเป็นสำหรับว่าทาแล้วออกไปไปตากแดดแล้วผิวมันจะดีผิวมันจะแบบเท่ากันไม่กระดำกระด่างอะไรประมาณนั้นอะสำหรับก่อนนี่ ก็แสดงว่าต้องดูเกี่ยวกับว่ามันต้องอากาศร้อนมันต้องเกี่ยวกับเออสภาพอากาศเนาะก็จะตอบว่า it's very sunny now แดดมันแดดมันร้อนนะตอนนี้เออให้ทา suntan ด้วยนะ ที่เหลือซีฟู้ดอร่อย แล้วก็พายุกำลังมา พายุมาแล้วให้ทา suntan ทำซีฟู้ดอร่อยเราจะทา suntan ทำไมไม่เข้าใจ แล้วก็มันแพงนะ ให้ทา suntan อืมอะไรแพง ยี่สิบสาม อ่า ได้บอกว่า Did you have a good time at the camp? เออ แกมีช่วงเวลาที่ดีที่แคมป์หรือเปล่า อ่า เราก็ถ้าเอาแบบตอบข้อสอบต้องโลกสวย มันก็จะไม่ ไม่ค่อย no หรอก หรือว่าถ้า no ก็ต้องมีเหตุผลที่มันสมเหตุสมผล เราก็จะดู yes เป็นหลัก อันที่หนึ่ง yes ฉันแย่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่แล้วเนาะ ข้อสอง yes it was fun ก็คือเออมันสนุกมากเลย อ่ะก็ตอบข้อสอง ที่เหลืออันนี้บอกไม่นะ แต่ว่ามันดี ไม่ ฉันมีความสุข ขัดแย้งตัวเอง
<laughs> มันไม่ make sense
เออ ขัดแย้งในตัวเองแล้วเนาะ ยี่สิบสี่ อัลเบิร์ตบอกว่า what is your favorite sport? ชอบกีฬาอะไร ก็ต้องตอบเป็นกีฬาเนาะ อ่า เพื่อนก็บอกว่า I like boxing ชอบมวย ที่เหลือบอกคุณเล่นวอลเลย์ ฉันเลือกรองเท้าเทนนิส เอ่อ คุณมีเชือก เชือกแบบสำหรับกระโดดเชือกอะ ก็ดูไม่ใช่ ไม่ตรงคำถามนั่นเอง ยี่สิบห้า แดนบอกว่า Did Sunan pass the math exam? สุนันอะสอบเลขผ่านหรือเปล่า ข้างหลังเขาบอกว่า she is a very good at numbers เก่ง เก่งเกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยว เก่งเลข มันก็ควรจะต้องผ่านแน่นอน ก็ตอบว่า yes of course เนาะ
ครับ
ถ้าบอกว่า you are right คุณถูกต้องแล้ว คือเขายังไม่ได้ให้ความคิดเห็นใดๆ เราไม่ต้องไปบอกว่าเขาถูกหรือผิด เขาถามเราอยู่เนาะ not really คือแบบไม่เลย แต่บอกว่าเก่งเลข ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้ก็คือบอกไม่เหมือนกัน แต่บอกเก่งเลข ก็ไม่ถูกต้องนะฮะ ยี่สิบหก เอมี่บอกว่า let's have lunch กินมื้อเที่ยงกันเถอะ เออ ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ เพื่อนจะบอกว่าอะไร and we can work later แล้วพวกเราค่อยมาทำงานทีหลังนะ ก็ส่วนใหญ่เวลาเขาเสนอนำเสนอความคิดเห็น นำเสนอแบบ let's อะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะต้องแบบ good idea เอ่อ it sounds interesting อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม ก็จะตอบข้อสี่เนาะ ที่เหลือ no way ไม่ไปเว้ย <laughs> ไม่ไป someday บางวัน บางวัน another time เวลาอื่น อืม เวลาอื่นแล้วก็ค่อยทำงานทีหลัง แล้วจะไปไหนตอนนี้ เออ ก็งงๆ ยี่สิบเจ็ด teacher บอกว่า you are very early อุ้ยมาเช้านะ Where is your house? บ้านอยู่ไหนเนี่ย นาวาก็เลยจะต้องตอบเป็นพิกัดบ้าน ก็คือ is opposite the school ตรงข้ามโรงเรียนครับ is very near ใกล้มากเลย ที่เหลือ you come very late ไปบอกว่าคุณครูมาสาย หรือ I arrive in the morning ใช่ ก็ผมมาเช้า พูดแบบแปลกๆนะ ซ้ำซ้อน แล้วก็ข้อสี่ It's very far from my house อยู่ไกลมาก อยู่ไกลมากแต่มาเร็ว อืม ก็แปลกนะ
อยู่ไกลมากจะมาเร็วได้ยังไง
จริงๆ จริงๆอ่ะ มันก็ มันจะมีอย่างงี้ ถ้าเราคิดแบบนี้ ก็อยู่ไกลมาก ก็เลยเผื่อเวลาเยอะ ก็เลยมาถึงก่อนเร็ว มันก็เป็นไปได้ แต่มันก็ต้องอธิบายให้เคลียร์ก่อนเนี้ย อืม ประมาณนั้น ยี่สิบแปด During a football match at school ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลที่โรงเรียน เดวิดบอกว่า โอ้ my leg โอ้ย ขาของผม
อ่ะ
เออ แล้วเราจะต้องถามเพื่อนว่าอะไร โดยที่ข้างหลังเราบอกว่า don't move อย่าเพิ่งขยับนะ อย่าเพิ่งขยับนะ I will get help for you เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปช่วยแล้ว จะไปช่วยแล้ว อืม ก็จะที่เหมาะสมที่สุดคือข้อหนึ่ง Are you okay เป็นอะไรไหม อะไรอย่างงี้ ข้อสองคือ Do you hit me แก แกเตะโดนฉันปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่แล้วเพื่อนน่ะ โดน โดนเพื่อนไม่ใช่โดนเรา <chuckles> แล้วก็ Where is the hospital ไปกันใหญ่เลย อันนี้คือ
ปา
เออ มันต้องใจเย็นๆก่อนนะ แล้วแบบว่า <chuckles> แตกตื่นเกินไปอันเนี้ย แล้วก็ข้อสี่ When will you be fine เมื่อไหร่คุณจะดีขึ้น เพื่อนเพิ่งโดนหมาดๆเอง
เพิ่งเป็น
<chuckles> ใช่ ก็จะแปลกๆเนาะ ยี่สิบเก้า Michael is wearing a new shirt ใส่เสื้อใหม่ Michael บอก Do you like it คุณชอบไหม เพื่อนที่ชื่อ Abigail ชื่อยากจัง จะตอบว่าอะไร ส่วนใหญ่นะเวลาเขาลองเสื้อนะ มันตอบได้สองแบบแหละ บางทีก็บอกว่าดี ถ้าดีก็แบบ เอ้ย เหมาะสมมากเลยนู่นนี่ แต่ถ้า
บางทีก็
บางทีก็ไม่ดี เออ บางทีก็ไม่ดี แต่ก็ต้องมีเหตุผลที่ ที่เหมาะสมอ่ะ เออ อันนี้คือบอกว่า it looks just right on you คือแบบดูเหมาะสมมาก อืม ถ้าอันนี้ yes I see คือไม่ให้ความคิดเห็นอะไรอ่ะ แบบว่าเพื่อนถามว่าชอบไหมก็บอกว่า อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ <chuckles> ดู ดูนิด นิดนึงอะ เขาถามความคิดเห็นอะเนาะ แล้วก็ข้อสอง I think you are right ฉันคิดว่าคุณถูกต้องอย่างเงี้ยเหรอ มันก็แปลกๆ
อะไรอะไรถูกอ่ะ
<chuckles> เออ อะไรถูก แล้วก็ you will like my shirt บอกเพื่อนว่า แกจะต้องชอบเสื้อของฉันแน่ ไม่เกี่ยวอะ เสื้อเราไม่เกี่ยว เกี่ยวกับเสื้อเขาอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็สามสิบ Your friend is listening to loud music while you are studying เพื่อนของคุณอะ เปิดเพียง เปิดเพียงอะ เปิดเพลง เอาเพลงกับเสียง
เสียง
เอาเพลงกับเสียงมารวมกันเป็นเพียง
เสียง
<chuckles> เปิดเพลงเสียงดัง ขณะที่คุณเหมือนกำลังอ่านหนังสือหรือกำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ย เราจะบอกเพื่อนว่าอะไร เราก็ต้องพูดว่า Can you turn it down เออ
เบาๆ หน่อย
ช่วยลดเสียงหน่อยได้ไหม เพื่อนก็จะบอกว่า sorry sure ได้เลย ถ้ามีมารยาทนะ <chuckles> แล้วก็อ่าลองดู Could you speak up? บอกให้เพื่อนพูดเสียงดังๆ ไม่น่าใช่ ไม่ช่วยแก้ปัญหา
เพื่อ
เออ ไม่ช่วยแก้ปัญหาเลย สร้างปัญหากว่าเดิม Do you like pop music? ไปถามเพื่อนว่าเพื่อนชอบเพลงป๊อปไหม
ไม่ถามเฉยเลย
เออ เหมือนแบบจอย เหมือนประมาณว่า ไม่อ่านแล้วหนังสือ ไม่อ่านแล้วหนังสือ ไปจอยกับเพื่อนดีกว่า แล้วก็ข้อสี่ Are you going to a concert? จะไปคอนเสิร์ตใช่ไหม อืม ไม่มีอะไรบ่งบอกอย่างนั้นเนาะ สามสิบเอ็ด ก้อง and mom got home นะ คือเขากลับบ้านแหละ ก้อง ก้องกับแม่กลับมาถึงบ้าน ก้อง took off his mask ถอด mask ออกเนาะ ก้องบอก Mom, what should I do with this mask? ก็คือทำยังไงกับ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนี้ยากมากเลย
เออ อ่ะ ลองมาดู ทำยังไงกับ mask ดี คือใส่มาแล้วเนาะ แม่ก็เลยจะต้องบอกวิธี เนี่ย แล้วก็เนี่ยเขาบอกวิธีก่อน แล้วก็ค่อยใส่ลงในถังขยะ เออ ถุงขยะ ซึ่งก้องก็บอกโอเค แม่ก็บอกว่าจากนั้นก็ไปล้างมือ วิธีทำนะลูก แมสอันนี้คือเราพับครึ่ง แล้วก็ครึ่ง <laughs> ครึ่งของครึ่งอะ อ่ะ ครึ่งหนึ่ง อันนี้แมสอยู่ปุ๊บ เราก็พับมันเข้าหากันก่อนครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็พับอีกครึ่งหนึ่ง มันก็จะเป็นแค่อันเล็กๆอย่างเงี้ย จากนั้นอ่ะมันจะเหลือ มันจะเหลือเชือก แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เอาเชือกมารัดมันตอนเนี้ย มันก็จะกางออกใหม่ เออ ต้องเอาเชือกที่มีอยู่นั่นแหละ ไอไอหูที่ของหัว ม้วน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 หรือมัดมัดยังไงก็ได้ให้มันแบบอยู่อ่ะ อืม ซึ่งวิธีที่พี่พูดมาก็คือข้อสามนั่นแหละ พับ ครึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง แรปก็คือม้วนเนาะ ม้วนด้วยสายของหู อืม ประมาณนี้นะคะ เออ นี่แหละ แล้วก็ค่อยล้างมือ ก็เป็นอันเรียบร้อย อันนี้ พนม sees her friends sweeping the floor เห็นเพื่อนกวาดพื้น เขาจะทำยังไงดี เพื่อนบอกขอบคุณ และนี่คือไม้กวาด ก็ชัดเลย
เรา ต้องไปช่วย
เออ ชัดเลย เพื่อนยื่นไม้กวาดให้แล้ว แสดงว่าไปขอช่วย เออ ก็คือ can I help you ที่เหลือ ให้เพื่อนช่วยเราไม่ใช่ อ๋อ ฉันกำลังทำอะไร ไปถามเพื่อนทำไม แปลกๆนะ หรือเพื่อนกำลังทำอะไร อันนี้คือแบบ ก็เห็นกันอยู่เนาะ อืม ประมาณนั้นนะฮะ